สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุณเก๋ Sweet Talk ค่ะ เข้าใกล้สู่เทศกาลวันแม่แล้วใช่ไหมคะ เก๋ก็จะมีเมนูดีๆทำเมนูนี้แล้วส่งต่อให้คุณแม่ส่งต่อให้กับคนที่เรารักนะคะ รับรองว่าจะประทับใจได้อย่างแน่นอน จะเป็นใครที่ไหนไม่ได้เลย ยินดีต้อนรับอาจารย์แม่ค่ะ
จะมาทำวุ้นพวงมาลัยกันนะคะ
อืม
ที่เราไปมอบให้กับคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เรารัก
เริ่มต้นนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะอาจารย์แม่
ก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ
อันนี้จะเป็นวุ้นนะคะ
เราจะเอาวุ้นเนี่ยผสมกับน้ำมะพร้าวไปก่อนนะคะ มันจะได้อิ่มตัวเป็นเทคนิค ถ้าเราทำอย่างนี้นะวุ้นจะไม่คลายตัวนะ
อ๋อ
แล้วเปิดไฟเลย
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเราควรจะต้องเอาวุ้นอะใส่ลงไปในน้ำมะพร้าวก่อนเพื่อป้องกันการคายตัวของวุ้นนะ
ไม่ต้องถึงเดือดนะ เราก็จะผสมน้ำกะทิลงไปเลย กะทิสดมันจะได้ความหวานหอม
ฝากะทิกล่องเหรอคะ
ใช่ ทำเสร็จมามันจะอร่อยกว่ากันด้วย แล้วเราไม่ต้องรอถึงเดือดนะคะ เราก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปเลย แล้วก็จะมีตัวเกลือหน่อยนะคะ จะลืมไม่ได้เลย คือใบเตยนะคะ จะช่วยให้หอมเชียวล่ะ บี้บี้บี้ซะหน่อย
เรา
ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ เราก็จะเตรียมพวกแม่แบบขึ้นมานะคะ
และมีควันและ
แม่แบบที่เราจะทำพวงมาลัยเนี่ย ง่ายๆค่ะ หยอดลงมาในบล็อกนะคะ ส่วนประกอบก็ไม่ได้เยอะมาก ขอให้เราใส่ใจ ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ
หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเวลาทำแล้วมีปัญหาวิธีการทำหรือว่าทำแล้วมันแยกชั้นคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะเพราะว่าจะได้ดูแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะได้มาแก้ไขปัญหากันเราก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนะรู้ถึงวิธีการทำขนมไทยอร่อยๆนะคะที่มันเป็นสูตรดั้งเดิมที่มันเหมาะกับคนไทยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขนมไทยเราก็หาทานยากแล้วเราก็อยากที่จะสืบสานวัฒนธรรมสืบสานขนมไทยของเราให้เข้าไปอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่หรือว่าคนไทยของเราด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวุ้นกะทิและโดยเฉพาะใกล้เทศกาลวันแม่แล้วก็คือวุ้นกะทิวันแม่หรือวุ้นพวงมาลัยวันแม่ของเราแทนที่เราจะให้แค่พวงมาลัยกินไม่ได้ได้แค่กลิ่นหอมใช่ไหมหมอม้าแต่เราเลือกใช้ขนมวุ้นกะทิหอมๆแล้วก็อร่อยที่สำคัญคือไม่ต้องหวานมากแค่เนี้ยผู้ใหญ่เขาก็รู้สึกฟินแล้วอะ
อืม อืม ใช่ พวงมาลัยนี่เป็นหัวใจของแม่เลย <laughs>
อะไรกินได้ก็จะฟินด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
หลังจากที่เราต้มวุ้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมสีวุ้นกันซึ่งเราจะใช้แบบแม่พิมพ์ที่เป็นรูปพวงมาลัยแม่พิมพ์ตรงนี้เพื่อนๆไปหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านเบเกอรี่
ผสมสีอันนี้
เป็นสีฟ้าใช่ไหมเพราะว่าเทศกาลวันแม่
ใช่ อาจารย์ก็จะใส่พวงมาลัยไปเลย
จริงๆเพื่อนๆอยากได้สีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอะไรได้เลยแต่ว่าเทศกาลวันแม่พี่เก๋ก็เลยอยากจะทำให้มันกลายเป็นสีฟ้า
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาเข้าตู้เลยจะได้เย็น
แช่ตู้เย็นประมาณยี่สิบนาที
ๆ อ่าเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ สวยมากเห็นไหมคะก็เวลาที่เราแกะออกมาจากบล็อกแม่พิมพ์นะคะก็จะกลายเป็นพวงมาลัยน้อยๆแบบนี้แล้วเราก็จะมาตกแต่งเป็นเค้กวุ้นวันแม่ได้เลยเนื่องในวันแม่นะคะเก๋ก็ขอมาม่าสุขภาพแข็งแรงค่ะ
<chuckles> สวยงาม จ้า ขอให้คุณแม่ทุกคนได้รับเหมือน ๆ กันนะคะ <laughs>
ค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามคุณเก๋
อืม
Sweet Talk ใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>
ดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามช่องคุณเก๋ขนมหวานด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ